จิตตภาวนาทำจิตให้เจริญคือให้จิตมันสูงขึ้นสูงขึ้นในการที่จะมอง ลงไปแล้วเห็น อนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างเต็มที่ รวมความว่า มันเป็นสิ่งที่ชีวิตนี้ต้องการ โดยความจริงโดยข้อเท็จจริง ชีวิตนี้มันต้องการความดับทุกข์ ไม่ใช่ต้องการความดีความเด่นเพราะว่าทำวิปัสสนาได้ หรือเป็นอาจารย์สอนวิปัสสนา ถ้าต้องการอย่างนั้นมันคือยิ่งหลับหูหลับตา ต้องการแต่จะดับทุกข์ท่าเดียว ปัญหามันมีแต่ความทุกข์ การดับความทุกข์เสียได้เป็นหน้าที่โดยตรง หรือถูกต้อง แล้วก็ทำให้เห็น ความจริง ของอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วก็มีความรู้ในเรื่องนี้เป็นปัญญา เห็นจริงแล้วเก็บไว้เป็นปัญญาเป็นความรู้จริง แล้วเป็นความรู้ที่มารอคอยสำหรับจะใช้สอยอยู่เสมอเป็นสัมปชัญญะ เป็นความรู้ที่เก็บไว้สำหรับสติจะได้ค้นเอามาทันท่วงที ที่มีอารมณ์มากระทบ ความรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ฝึกฝนอบรมอยู่เป็นประจำให้เป็นปัญญา เรียกว่าเป็นส่วนปัญญา แล้วพอมันมีเรื่องมากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจสติมันระลึกก็คือไปค้นปัญญามาทัน เวลาในขณะที่มีผัสสะมีผัสสะ มาควบคุมผัสสะว่าอย่าให้เป็นผัสสะของความโง่ หรือเป็นผัสสะของอวิชชา แต่ให้เป็นผัสสะของวิชชานี่สติ เป็นไปได้ด้วยอำนาจของสติ ถ้าสติไม่มีสติไม่พอ ไอ้ความรู้มันก็ไม่มาทันมันก็ไม่มาซะเลยหรือมาไม่ทัน มันก็ได้โอกาสแก่อวิชชา ปรุงแต่งเกิดกิเลสและความทุกข์ ถ้าฝึกสติไว้เร็วพอทันท่วงที มันค้นเอาปัญญาเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละไม่ใช่เรื่องอื่นมาทันท่วงที มาคุมอยู่ที่ผัสสะผัสสะนี่ก็ไม่มีการปรุงแต่งด้วยอวิชชา มีการปรุงแต่งด้วยวิชารู้ตามที่เป็นจริงว่าเป็นอย่างไรคืออย่างคืออะไรเพื่ออะไรควรจะทำอย่างไรหรือไม่ควรจะทำอะไร มันรู้ของมันหมดด้วยอำนาจของความรู้ ที่สติ ไปค้นเอามาทันควันทันสายฟ้าแลบ เมื่อค้นเอาความรู้มาได้แล้วอย่างนี้เอามายืน ตัว ยืนโรงยืนตัวกำกับอยู่เรียกว่าสัมปชัญญะ ให้เวลาล่วงไปล่วงไปโดยสัมปชัญญะคือมีความรอบรู้โดยปัญญา มันก็ผิดไม่ได้ มันก็มีแต่ถูกโดยส่วนเดียวถูกจนครบทุกทุกทุกประการ แล้วมันก็ดับทุกข์ได้ นี่แหละขอให้สนใจเรื่องฝึกสติ ฝึกสมาธิ ฝึกปัญญา สติถ้าฝึกได้ ควบคุมไว้ได้มันก็เป็นสัมปชัญญะอยู่ในตัว สมาธิ นี่มันมีความมั่นคงแห่งจิตใจ ที่มันไม่คลอนแคลน และปัญญามันก็เป็นแสงสว่าง ที่จะจัดการไปได้อย่างถูกต้องทุกอย่างทุกประการว่าควรจะทำอะไร เท่าที่ได้ตรวจสอบดูหมด ทั้งหมดทั้งสิ้นในพระคัมภีร์ พบว่าระเบียบปฏิบัติที่เรียกว่าอานาปานสติภาวนา ในคัมภีร์มัชฌิมนิกายนั่นแหละ ครบถ้วนที่สุด เป็นระบบครบถ้วนตั้งแต่ต้นจนปลายครบถ้วนอยู่ในระบบนั้น จะฝึกเป็นสติก็ได้ฝึกเป็นสมาธิก็ได้ฝึกเป็นปัญญาก็ได้ และตลอดเวลาที่ฝึกอยู่นั้นมันจะมีศีลเองเป็นศีลอยู่ในตัวมันเอง ก็เลยครบทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา ความปรารถนาที่จะดับทุกข์ก็เป็นไปได้ นี่ขอท่านทั้งหลายสนใจเรื่อง ที่สำคัญที่สุด ที่จะตัวรอดได้ คือเรื่องที่เรียกกันง่ายๆว่าไตรลักษณ์ หรือที่คนที่เขา ยึดถือมากๆก็เรียกพระไตรลักษณ์ แต่พวกเด็กหนุ่มเด็กสาวสมัยนี้มันเอาไปหัวเราะเยาะนะว่าเป็นเรื่องคร่ำครึนะพระไตรลักษณ์ มันเดินกันคนละทางทั้งอย่างนี้ ไอ้เรื่องที่ดีที่สุดที่สำคัญที่สุดเนี่ยถูกเอาไปหัวเราะเยาะว่าเป็นเรื่องครึคร่า มันก็เป็นอย่างนั้นเองแหละมันก็เป็นอย่างนั้นเองอีกนะ มันเป็นอย่างนั้นเองจริงๆอย่าให้คิดมากไปกว่านั้น ที่เราก็ไม่เป็นอย่างนั้นเองเราก็พยายามที่จะ พอกพูน ความรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา ให้คล่องแคล่วให้ชำนาญ ให้เอามาใช้ ได้เหมือนกับเป็นคู่มือ จะเป็นอาวุธหรือเป็นอะไรก็ตามถ้าเป็นคู่มือแล้วมันใช้ได้ใช้สะดวก ทันอกทันใจ ขอให้ความพยายาม ในเรื่องนี้ของท่านทั้งหลายประสบความสำเร็จ การบรรยายนี้สมควรแก่เวลาแล้ว ขอยุติการบรรยาย เป็นโอกาสให้พระคุณเจ้าทั้งหลายสวดบทพระธรรม โดยคณะสาธยาย ให้เกิดกำลังใจ มากขึ้นเพียงพอสำหรับจะประพฤติปฏิบัติธรรม สำหรับท่านทั้งหลายสืบต่อไปบัดนี้